สวัสดีค่ะ เรียนท่านสน.ชัชนันท์สุขคุ้ม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง ท่านผอ.พิธิการพงษ์จันทร์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังว่า คุณครูมาริวันมาเมือง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังว่า ดิฉันนางสาวจัญญาพรเพ็ญศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดวังว่า ขอต้อนรับคณะกรรมการทั้งสามท่าน เข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และการพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง ขอเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านรับชมได้เลยค่ะ ประวัติการศึกษา นางสาวจัญญาพรเพ็ญศรีได้เข้าศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์นิโคลัส จังหวัดพิษณุโลก ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก ได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก และในระดับมหาวิทยาลัยได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย และในปัจจุบันได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนวัดวังว่า ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ข้อที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดถือหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี ข้อที่สอง คุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ทำบุญตักบาตรเป็นประจำ ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกจิตใจ เช่น มีการยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ ข้อที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนเพื่อเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมหรือประชุมเพื่อพัฒนาตนเองด้านความรู้ คุณธรรม การปฏิบัติตน และบุคลิกภาพ หมั่นฝึกฝน เรียนรู้ หาความรู้เกี่ยวกับการสอน การทำสื่อ เพื่อพัฒนาตนเองและผู้เรียนอยู่เสมอ ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ข้อ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาเต็มเวลา โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้าจะทำสื่อล่วงหน้าก่อนเสมอ เข้าใจและรับผิดชอบงานที่ตนได้รับมอบหมาย โครงการต่างๆ อย่างเต็มที่ เข้าใจความแตกต่างความเสมอภาคของเด็กแต่ละคน และปรับสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนในทุกๆคน ข้อ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ความรัก ศรัทธา ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สอง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สาม รักและศรัทธาในวิชาชีพครู องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์มาตรฐานและหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในระดับชั้นอนุบาลให้มีความครอบคลุมตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ เลือกใช้เทคโนโลยีแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ข้อ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าวางระเบียบการใช้งานสื่อวัสดุต่างๆ ปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึกในการรักษาสมบัติของห้อง ยึดหลักความยุติธรรม การปกครองชั้นเรียนอย่างทั่วถึง ดูแลเอาใจใส่ความปลอดภัยและสวัสดิภาพของนักเรียน อย่างใกล้ชิด ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดข้อตกลงร่วมกันในการชั้นเรียนอย่างเป็นประชาธิปไตย ข้อที่สาม การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะวิธีการต่างๆ ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม กิจกรรมการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สี่ การทำงานเป็นทีม หลักในการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม เป็นการร่วมมือกัน ร่วมใจของบุคคลเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีมดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน สอง มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน สาม มีผลการทำงาน สุดท้ายคือความสามัคคี งานถึงจะสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้อที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เช่น รับผิดชอบชั้นเรียนของตน รับผิดชอบโครงการต่างๆ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้อที่หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อวิดีโอจาก YouTube เป็นต้น จึงช่วยให้จัดการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านที่ให้เกียรติรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอการประเมินในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ